เอ้าใครมาแต่เช้า
ครับผม ออฟเนาะกินอาหารแซ่บๆเมื่อคืน
ครับแม่ออฟครับ
เห็ดตะโล่บ้านเรา
เอาซอยเห็ดตะโลนี่แหละของชอบ
ป้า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 ฝนฝนฝน
โอ้แม่ออฟได้อะไรมาเยอะเลยนะฮะ
นี่จะแม่เบิร์ดจงไว้ให้แม่มาต่อยนั่น
อะไรคะ
เห็ดละโงกเห็ดละโงก
ที่แม่แกงมาแล้วบอก
เออแกงมาไปอุ่นนี่เอาไปอุ่นนี่ นี่ อาหารเน่า
ที่แม่เราไปจกคอกันด้วยสะ
เออไปจะเผาแม่เหย
ไม่กินจากกินอันนี้แม่
เออนี่เด้กระตุ้มจะได้เห็ดละโงกไปเอาไปอุ่นนี่
บอสเดี๋ยวดูอุ่นก่อนดูอุ่นก่อน
เอออุ่นแล้วจังพากันกิน
เห็ดละโงกเนาะ
พี่พ่อมาดู นี่จะไปอุ่นแกงเลยนี่
ไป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 อุ่น
ว่าจะอิ่มข้าวแล้วไม่อิ่มแล้ว
นี่เมื่อคืนนี่แม่ออฟเนี่ยทำแกงเห็ด
เออนั่นแหละ
ตัวเห็ดตะโลนะ
ซัวเห็ดตะโลพร้อมบอก
คุณชายบอกว่า ชวนพ่อมาต่อยไปด้วยได้แล้ว FC คอมเมนต์บอกว่ารถช่างพงยังซ่อมไม่เสร็จ
พวกหนูไม่มีรถ
ก็บอกว่าถ้ามานาก็บอกว่าถ้ามันจะมาก็จะมารับถ้างั้นให้พ่อมารับก็มารับเมื่อคืนนี้ อาหารมันเยอะ
เนาะ
ครับ แล้วช่างพงว่าไงครับผม
ฮะ
จะมา
อะไรที่มานา
เป็นจอมมันละหัวเราะ อันนี้เราหัวเราะอย่างเดียว
หัวเราะอย่างเดียวเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้
นะคะ FC
เสี่ยอ้วนก็เอาต้มปลามาให้ด้วยใน
ต้มปลามาให้ด้วย
ต้มปลานิล
นี่ฮะก็กำลังพากันทานข้าวเนาะ
โอ้พอนิ่มสองมือเลยนะครับ
โอ้ สวัสดีครับพ่อนิ่ม
โอ้
เป็นภาพบรรยากาศ
เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วนะ
น้อง
โอ้เสีย เจ้า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเสื้อไหมออฟ
เสื้อตัวเล็กเสื้อตัวเล็ก
อย่างนี้เข้าสิ
เออ
แต่อย่าไปถ่ายทางก้นทางหลัง เพราะว่ามันจะไปอยู่ทางโน้น
กินข้าวกัน
นั่งเลยนะมีแกงเห็ดก่อนมามามา
แม่มาต่อยก่อนนะฮะ
นายนิกกี้อยู่ไหนจริง
ที่นอนโอ้วันนี้ฝนน่าจะ
เอ้าลุงไปแล้ว
ดีค่ะแม่ออฟ
ลุงมาแล้วบอก
เดี๋ยวลุงถอยมาตรงนี้
โอ้
เอาข้าวเย็น
เอาลุงมาตอนไหน
ลุงจะมาเอาแบบบอก
ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นไงลุงถอยมาเอาแบบแล้วน่ะ
เป็นยังไงพ่อนิ่มนอนบ้านใหม่โอเคไหม
เอาไปเก็บแล้วบอก
กินด้วยกันเลยนะเนาะ
ฝันดีอะไรไหมได้ตัวเลขอะไรหรือเปล่า
ที่นอนหลับตอน6 ทุ่มคุณนะมั้ง
นอนที่ไหนเมื่อคืนนี่
นอนบ้านใจ
นอนบ้านพี่ชัย คืนสถานที่นอนก็ไม่
ถอยมาเอาแบบนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราเทปูนตรง
ตี 4แล้วตื่น
ห้องครัว
ก็ถอยมาแล้วนะคะ
ลุงมาแบบบอก
แบบไปส่ง
พ่อใส่เสื้อผิดผิดด้านเด้
ไม่พ่อฟื้นนุ่น
ใส่เสื้อผิดด้าน
โอ้ เผื่อมีคนเอาเงินใส่ให้เนาะด้านหลังเนาะ
เออ
ไม่แน่นอน
โอนนะคะ
อ่ะลุงมาแต่เช้าเลยนะครับ
ยกบอก ยก โอ้ ยกขึ้น นะคะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ TP Coffee TP Skin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ฮะลุงพลก็ กำลังจะเอาแบบไปคืน
ว่าตัวยาวบอกคุณต้น
กำลังยกแบบกันครับ
ยกทีละอันก่อน
ย่างมาแล้ว
จะไต่ไปตรงนี้แทน ไปเข้ามา เราไม่รีบ
อ่ะนี่ฮะเสร็จแล้วครับ ร่วมด้วยช่วยกัน
แล้วเหลือมาถึง8เลย เดี๋ยวแล้วบอก
เดี๋ยวมาต่อตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวให้ลุงพลมากินข้าวต่อ
เสียเวลา
มัดบ่
มัด
มันหมด
อ่ะนี่ฮะเสร็จแล้วครับ ร่วมด้วยช่วยกัน
แล้วเหลือมาถึง8เลย เดี๋ยวแล้วบอก
เดี๋ยวมาต่อตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวให้ลุงพลมากินข้าวต่อ
เสียเวลา
มัดบ่
มัด
มันหมด
อ่ะนี่ฮะเสร็จแล้วครับ ร่วมด้วยช่วยกัน
แล้วเหลือมาถึง8เลย เดี๋ยวแล้วบอก
เดี๋ยวมาต่อตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวให้ลุงพลมากินข้าวต่อ
เสียเวลา
มัดบ่
มัด
เอาความลบไปแบบนี้ มันล็อกมา ล็อก
แต่ไม่อยู่ น้ำหนักมันอยู่ก่อน ล่ามคนนี้คนมาร่วม บ่มีเลยบ่ ตามมึงเนาะ
นี่ครับช่วยกันขนแบบขึ้นรถนะลุงพลนะ เมื่อกี้เราก็กินข้าวกัน วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยครับ FC โอ้นะ วันนี้ก็สายๆแต่ว่าครึ้มทั้งวันเลยฮะ
ก็หลายๆคน
อ่ะเป็นบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ในวันที่ฝนตกนะครับ เอาฝากเป็นกำลังใจกันครับวันนี้นะครับทุ่งนาลุงพลแต่เช้านะครับ ฝากสินค้า TP Coffee นะครับ TP Skin เนาะ TP Coffee กาแฟเนาะ TP Skin ครีมบำรุงผิวหน้านะครับ ฝากพี่ฝากน้องที่เบอร์โทร 0927947526 นะครับ ฝากสินค้าแอดมานาด้วยนะครับ สเปรย์แก้ปวดเมื่อย มานาแก้ปวดเมื่อย บูริมแก้ปวดเมื่อยนะครับ สูตรร้อนสูตรเย็นเนาะ มีขายที่ Lazada Shopee JD Central ครับ สวัสดีครับ